สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านพี่แอ๋วไม้ประดับนะคะ ร้านพี่แอ๋วไม้ประดับนะคะ สวัสดี สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่7นะคะ วันจันทร์ที่7กรกฎาคมนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่7นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ต้นนี้นะน้องมีชื่อว่ารับทองนะ มาชมต้นไม้ร้านพี่แอ๋วกัน ชมต้นไม้ร้านพี่แอ๋วกัน มีสวยๆเยอะเลยวันนี้ รับทองนะคะ รับทองพี่แอ๋วให้ไปที่75 บาทนะ รับทอง75นะคะ รับทอง75นะคะ รับทอง75 บาทนะ75 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามหาเฮงนะคะ มหาเฮงฟอร์มนี้นะ พี่เอาให้ที่80 บาทนะคะ มหาเฮง80นะคะ มหาเฮง80 บาทนะคะ มหาเฮงนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้ มหานครนะคะ มหานครสวยๆกัดสีแดงๆเลยนะ พี่เอาให้ที่135 บาทนะคะสำหรับมหานครนะคะ135 บาท มหานคร135นะคะ135ต้นถัดไปนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าหลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์ฟอร์มนี้พี่เอาให้ที่65 บาทนะ หลักทรัพย์ใบล่างต้องทิ้งแล้ว หลักทรัพย์พี่ให้65นะ65 บาทนะคะสำหรับหลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์65นะ ฟอร์มใหญ่นะ65นะคะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นสุขสมใจปองนะ สุขสมใจปองพี่เอาให้ที่135 บาทนะคะ135 บาทนะคะ สุขสมใจปอง สุขสมใจปองให้ที่135นะคะ135นะ สุขสมใจปอง135นะคะ135ต้นถัดไปนะต้นนี้ซันดอปนะคะซันดอปพี่เอาให้ที่ ใบนี้มีตำหนินะ เดี๋ยวพี่ตัดให้นะ ตอนนี้พี่เอาให้ที่75 บาทนะ ฟอร์ม2ต้นใน1กระถางแล้ว75นะคะ75ซันดอป75 บาทนะคะ ซันดอป75 บาทนะคะ75 บาทสำหรับซันดอปนะซันดอป75นะคะ75 ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องเป็นตระกูลดิฟเฟนนะน้องมีชื่อว่าสุขเสมอไม้แยกหน่อนะต้นนี้เพียวให้ที่50 บาทนะ50 บาทนะสุขเสมอ สุขเสมอ50นะคะ50นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าพลูฮาช้างนะพลูฮาช้างฟอร์มสวยๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะพี่เอาให้ที่50 บาทนะ50 บาทสำหรับพลูฮาช้างค่ะ พลูฮาช้าง50 บาทนะ50 บาทนะคะสำหรับพลูฮาช้างสวยๆนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสยาม ไดมอนด์นะสยามไดมอนด์ฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่120 บาทนะสยามไดมอนด์120นะคะ120ค่ะ ต้นถัดไป ต้นนี้เป็นโกเกดอนนะโกเกดอนฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่75 บาทนะโกเกดอนเป็นไม้หายากเหมือนกันตระกูลดิฟเฟนนะคะโกเกดอน โตขึ้นมาสวยมากนะคะโกเกดอน โกเกดอนไม้แยกหน่อนะพี่เอาให้ที่70 บาทนะ70 บาทโกเกดอนนะคะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าไวโอเลตนะ ไวโอเลตลายใบเขาจะไม่เหมือนช้างแดงไม่เหมือน ไม่ เนี่ยค่ะพื้นใบก็เป็นลักษณะนี้เลยนะเป็นเส้นๆแบบนี้ไม่เหมือนช้างแดงไม่เหมือน สุขสมนะน้องมีชื่อว่าไวโอเลตนะไวโอเลตฟอร์มนี้พี่เอาให้ที่145 บาทนะไวโอเลต145 บาทค่ะ ไวโอเลตสวยนะพี่อยากให้ดูลายใบชัดๆเนี่ยค่ะใบน้องจะออกสีแดงส้มนะ แล้วก็กระดูกใบก็จะเป็นสีเขียวขอบใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะลายใบก็จะเส้นเป็นแบบนี้นะคะน้องมีชื่อว่าไวโอเลตนะคะพี่ให้ที่145 บาท ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าสุกมีชื่อว่าวาเลนไทน์ส้มนะวาเลนไทน์โอโรสนะสีโอโรสแบบนี้เลยนะพี่เอาให้ที่75 บาทนะคะวาเลนไทน์โอโรส75นะคะ75วาเลนไทน์โอโรส75 บาทนะสีโอโรสแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ให้ที่75นะ75น้องสวยนะสีโอโรสทั้งต้นเลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องเป็นช้างกลายนะลูกไม้นะคะ ใบจะโทนออกสีพาสเทลส้มๆแบบนี้เลยนะต้นนี้พี่เอาให้ที่95 บาทนะคะ95 บาทค่ะ เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้สีสวยมากเลยเพียง95นะ95 95 บาทนะคะดูใบล่างกระดูกใบล่างเป็นแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะใบแข็งๆนะใบแข็งนะ เนี่ยใบแข็งหมดเลยนะพี่ให้ที่95 บาทนะคะ95 บาทลูกไม้นะคะ สีส้ม ไปต้นถัดไปกัน ต้นถัดไปนะต้นนี้สุขสมใจปองฟอร์มใหญ่นะสุขสมใจปองหรือว่าโคชินนะ น่าจะเป็นโคชินแดงนะโคชินมากกว่าพี่ว่าไม่ใช่สุขสมว่าลักษณะใบแบบนี้นะต้นนี้เปี่ยวให้ที่140 บาท140 บาทนะคะลายสวยมากเลยนะคะ140ค่ะ140โคชินแดงค่ะ140 บาทนะคะ140 บาท140 บาทนะคะสำหรับโคชินแดงนะลายใบเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็น สวยมากใบแข็งด้วยนะคะ140 บาทนะคะ140ค่ะสวยสวยค่ะต้นนี้สวยมากต้นนี้เป็นช้างนะคะช้างแดง นี่คือช้างแดงเลยช้างแดงออกโทนสีชมพูไปเลยต้นนี้นะคะพี่เอาให้ที่95 บาทนะคะสำหรับช้างแดงนะ95นะคะ95 95 บาทค่ะ ช้างแดง95นะ95 บาทนะคะ95 บาทค่ะไปต้นถัดไปเลยนะต้นนี้น้องมีชื่อว่ามหานครนะมหานครฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่145 บาท145 บาทฟอร์มใหญ่เลยนะ145 บาทนะคะมหานครนะ มหานครฟอร์มใหญ่ๆสวยนะพี่เอาให้ที่145นะ145น้องใหญ่นะใส่ในกระถาง11 นิ้วได้เลยนะคะ มหานครฟอร์มใหญ่นะคะ145 บาทค่ะต้นถัดไปนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าพิงค์ ปานามานะคะพิงค์ปานามาพี่เอาให้ที่95 บาทนะพิงค์โทษค่ะ ให้ไปที่115 บาทนะพิงค์ปานามานะ115 บาทพิงค์ปานามาค่ะ พิงค์ปานามานะ115ค่ะ115 บาทนะ ต่อกันด้วยต้นถัดไปเลยนะต้นนี้สวยสวยมากเลยนะคะน้องมีชื่อว่ามังกรไฟนะดูสีแบบ สวยมากต้นลำต้นจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะก็ใบจะมีเป็นสีเขียวสีแดงสีชมพูเรือๆเลยนะคะ น้องมีชื่อว่ามังกรไฟนะต้นนี้พี่เอาให้ที่95 บาทนะคะมังกรไฟ95ค่ะ95มังกรไฟ95 บาทนะสวยมาก มังกรนะสีสวยฟอร์มสวยด้วย95 บาทนะคะสำหรับมังกรไฟต้นนี้นะ95 บาทนะคะ95 บาทค่ะ95 บาทนะ95 บาทค่ะ ไปต้นถัดไปกัน ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเศรษฐีก้านกล้วยนะ ฟอร์มใหญ่เลยนะ เศรษฐีก้านกล้วยนะ เศรษฐีก้านกล้วยพี่เอาให้ที่135 บาทนะ เศรษฐีก้านกล้วย135นะคะ135 บาท เศรษฐีก้านกล้วย เศรษฐีก้านกล้วย135นะคะ135นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่ามีมากรวยมากหรือว่ามณีอะไรนะ มณีล้อมเพชรอะไรเนี่ยค่ะแต่ มันมีหลายชื่อนะ มีมากรวยมากหรือมณีล้อมเพชรนะคะ พี่เอาให้ที่ต้นนี้นะ ต้นใหญ่เลยนะ ให้ที่95 บาทนะคะ95 บาทค่ะ95 บาทนะ ไปต้นถัดไปกันเลย น้องสวยนะล็อกฟอร์มใหญ่ใส่ในกระถาง 11 นิ้วมา12 นิ้วได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าไวโอเลตเอ้ยโทษค่ะ มีชื่อว่าเลดวีนัสค่ะ น้องมีชื่อว่าเลดวีนัสไม้ฟอร์มใหญ่นะคะเลดวีนัส ไปใส่ในกระถางหน้า 11 นิ้วได้เลยนะคะเลดวีนัสแดงทุกใบเลยค่ะ ใครชอบแดงๆนะแดงนำโชคนะ ไวโอเลตเอ้ยเลดวีนัสนะคะเลดวีนัส น้องมีชื่อว่าเลดวีนัสนะคะ แดงๆแบบนี้เลยนะ แดงแดงทุกใบเลยนะคะ แดงแบบนี้เลยนะ พี่เอาให้ที่ ไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ ให้ที่115นะคะ115 บาทสำหรับเรดวีนัสนะ เรดวีนัส115นะคะ115บางร้านให้ up 200เลยนะคะ ต้นขนาดนี้เรดวีนัส เรดวีนัสนะคะเรดวีนัส ไปต้นถัดไปกันต่อเลย ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเศรษฐีก้านทองนะ เศรษฐีก้านทองใบเขียวก้านใบ จะเป็นสีเหลืองทองนะ สีส้มทองทองแล้วไม่ใช่สีเหลืองนะคะ สีส้มทองเลย ต้นนี้นะคะพี่เอาให้ไปที่85 บาทนะไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ ใส่ในกระถาง 12-13 นิ้วได้นะคะ เศรษฐีก้านทองนะคะพี่เอาให้ที่85 บาทนะคะ85 บาทสำหรับเศรษฐีก้านทองนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะ ฟอร์ม2ต้นใน1กระถางนะคะ เพชรน้ำหนึ่งนะ ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เพชรน้ำหนึ่งเปรียวให้ที่85 บาทนะ85อุ้ยโทษค่ะ เพชรน้ำหนึ่งฟอร์ม2ต้น พี่ให้ที่65 บาทนะคะ65 บาท เพชรน้ำหนึ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง65นะคะ65 ไปต้นถัดไปนะต้นนี้ออร่าขาวด่างนะออร่าขาวกลายด่างชมพูเปอะๆแบบนี้นะน่ารักดีนะ พี่เอาให้ที่65บาทเช่นกันนะต้นนี้65นะคะ65บาทนะ65บาทนะคะออร่าขาวกลายด่างนะ65นะคะ65ไปต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นซันดอปฟอร์ม2ต้นนะพี่ให้ที่85บาทนะซันดอป85นะคะ85นะ ซันดอป85บาทนะคะสีเขียวทองทองแบบนี้นวลนวลแบบนี้นะ85นะคะ85สำหรับซันดอปนะคะน้องสวยนะฟอร์ม2ต้นใน1กระถางนะคะ แบบนี้เลยนะ2ต้นนะคะ85บาทนะคะสำหรับซันดอปค่ะ ต้นถัดไปต้นนี้น้องมีชื่อว่าไตคัลเลอร์นะออมไตคัลเลอร์นะพี่เอาให้ที่85บาทนะ85บาทออมไตคัลเลอร์นะคะไตคัลเลอร์85ค่ะ85ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าคลาอามากิตนะคะอามากิตเล็กๆฟอร์มพุ่มๆเป็นไม้เป็นคลาทรงพุ่มเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารักตะมุตะมิดนะ พี่เอาให้ที่65บาทนะสำหรับคลาอามากิตนะคะใบก็จะเป็นลักษณะนี้น่ารักนะคะ อามากิตนะคะพี่เอาให้ที่65บาทนะคะสำหรับคลาอามากิต ต้นถัดไปกันต้นนี้น้องมีชื่อว่า ฟิโลดากอนนะฟิโลดากอน ฟิโลดากอน เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะฟิโลดากอนไปคล้ายๆหัวมังกรแบบนี้นะฟิโลดากอนฟิโลดากอนพี่เอาให้ที่85บาทนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะ85นะคะ85สำหรับ ฟิโลดากอนนะคะฟิโลดากอนนะคะ85บาทนะคะสำหรับฟิโลดากอนค่ะสวยๆเลย ไปต้นถัดไปกัน ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามุกเลี่ยมทองนะฟอร์มสวยมากเลยมุกเลี่ยมทองนะคะใบจะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวเงินเงินนะขอบใบจะเป็นสีขาวนะคะน้องมีชื่อว่ามุกเลี่ยมทองนะคะมุกเลี่ยมทองพี่เอาให้ที่95บาทนะคะ95บาทนะคะมุกเลี่ยมทอง มุกเลี่ยมทอง95นะคะ95นะมุกเลี่ยมทอง95บาทนะคะ95บาทสำหรับมุกเลี่ยมทองนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้น้องมีชื่ออำนาจเจริญนะอำนาจเจริญฟอร์มนี้นะ ต้นใหญ่ๆเลยนะไปใส่ในกระถาง11หรือ12นิ้วได้เลยนะฟอร์มใหญ่นะคะพี่เอาให้ที่95บาทนะคะสำหรับ อำนาจเจริญฟอร์มนี้นะคะ95นะคะ95บาทนะ อำนาจเจริญฟอร์มนี้พี่เอาให้ที่95นะคะ95ไปต้นถัดไปนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสำเภาทองนะสำเภาทองฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่65บาทนะสำเภาทอง65บาทค่ะ65บาท ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นเศรษฐีรับเงินนะเศรษฐีรับเงินพี่ก็ให้ที่65นะใบน้องมีตำหนิตามธรรมชาติบ้างเดี๋ยวพี่ตัดให้นะคะแต่หลอดใหม่น้องกำลังบานแล้วก็เนี่ยมีใหม่มาแล้วนะคะ พี่แอลให้ที่65บาทนะคะ65บาทนะคะสำหรับเศรษฐีรับเงินนะคะ ไปต้นถัดไปต้นนี้เป็นหงเหินนะคะน้องมีชื่อว่าหงเหินนะหงเหินเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะนี่ไม้แยกหน่อนะหน่อของหงเหินนะลูกหงเหินพี่เอาให้ที่65บาทนะคะสำหรับลูกหงเหินนะ65บาทนะคะเป็นไม้ตระกูลดิฟเฟนนะคะ65ค่ะ65 65บาทนะคะไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าอมรรัตนโกสินทร์นะฟอร์มใหญ่นะต้นสูงด้วย อมรรัตนโกสินทร์ฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่85บาทนะอมรรัตนโกสินทร์85บาทค่ะ อมรรัตนโกสินทร์นะคะพี่เอาให้ที่85บาทนะ85บาทค่ะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็น สุขสมกลายนะสุขสมกลายดูลายใบน้องก่อนนะสุขสมกลายเขียวฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่50บาทเฮ้ย60บาทนะ60นะคะสุขสมกลายเขียว60ค่ะ60สุขสมกลายเขียว60นะคะ60ไปต้นถัดไปต้นนี้น้องมีชื่อว่าโฟเซนนะโฟเซนมีหน่อด้วยนะเนี่ยค่ะ โฟเซนฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่85บาทนะโฟเซน85นะคะ85ฟอร์มใหญ่เลยนะโฟเซน85บาทค่ะ โฟเซน85นะคะ85บาทนะโฟเซน85บาทนะคะไปต้นถัดไปต้นนี้เป็นรวยลาบนะเศรษฐีรวยลาบรวยลาบฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่70บาทนะ70บาทเศรษฐีรวยลาบนะเพราะน้องมีใบตำหนิตรงนี้70บาทนะคะเศรษฐีรวยลาบ เศรษฐีรวยลาบ70นะคะ70ไปต้นถัดไปเลย ต้นนี้เป็นลูกไม้หลักทรัพย์กลายนะลูกไม้หลักทรัพย์กลายฟอร์ม2ต้นใน1กระถางเลย ต้นนี้ให้ที่120บาทนะ120ค่ะ120 120 บาทนะคะ หลักทรัพย์กายสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ที่120นะคะ120ลูกไม้นะคะ120 บาทนะคะ ต้นนี้ ไปต้นถัดไป
ครับ
สวัสดีค่ะ ต้นถัดไปต้นนี้โคตรเศรษฐี ลูกไม้โคตรเศรษฐีต้นนี้นะคะ ให้ที่120เช่นกัน โคตรเศรษฐี120 120ค่ะไปเลย
เปิดได้แล้วว่า เอารถกระเป๋า
พอไปฉีดยาวันนี้ ต้นนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้แต่พี่ไม่แน่ใจว่าลูกไม้ของอะไรนะ
มาเอาต้นแม่
ลูกไม้ต้นนี้นะคะพี่เอาไว้ที่ 120นะคะ120
ไปกันเลย
บาทนะ120 บาทนะคะ ต้นนี้120ค่ะ120 บาทนะคะ ลูกไม้ฟอร์มนี้
โอ้ยนี่รถหรือลูกควาย
120นะคะ120ค่ะ ไปต้นถัดไป
แม่แตะ
ต้นนี้นะคะรวยลาภเศรษฐีรวยลาภฟอร์มใหญ่เลยเศรษฐีรวยลาภฟอร์มนี้นะพี่ให้ที่95 บาท95 บาทนะคะเศรษฐีรวยลาภใบกลมๆสวยๆสีกัดๆแบบนี้นะคะ115 บาทเอ้ยโทษค่ะ95 บาทนะคะ95 บาท
แล้วไม่กระเป๋าลงแล้ว
ไปต้นถัดไปเลยนะ
ตอนนี้เลยนะเดี๋ยวเปิดไม่ต้องเอาลงนะ
ต้นถัดไปนะคะเศรษฐีรวยลาภสวยนะคะต้นนี้สวย ให้ที่95นะคะ95ฟอร์มใหญ่เลยนะ
แก่นี่ของมัน
ต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องชื่อว่าสอนนารายณ์นะไม้เก่า ฟอร์มเป็นกอเลยค่ะ2ต้น3ต้น4ต้นใน1กระถาง สอนนารายณ์นะคะ ให้ที่145 บาท145 บาทนะคะสอนนารายณ์145 145 บาทสอนนารายณ์145 บาท ไปต้นถัดไป ต้นนี้เป็นหลักทรัพย์นะคะ หลักทรัพย์กลายนะต้นนี้หลักทรัพย์ฟอร์มนี้นะคะพี่เอาให้ที่75 บาทนะ หลักทรัพย์ฟอร์มใหญ่นะ75นะคะ75 75 บาทนะคะ